มาค่ะทุกคนวันนี้มาทาน ตำถั่วมะละกอกันค่ะ ใช้ถั่วฝักยาวสัก ครึ่งถ้วยนะคะ ก็ประมาณ สี่ห้า ฝักนะคะ แล้วก็จะใช้มะละกอพอดีมีมะละกออยู่นิดหน่อยนะคะ ก็คือผสมรวมกันเลย ทานกับหมูทอดค่ะทุกคนวันนี้ไม่ได้สาธิตให้ดูนะคะ ก็คือหมูชุบแป้งทอด เป็นหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกำลังอุ่นอยู่นะคะ อันนี้เรามาตำถั่วกันก่อนนะคะ ตำถั่วมะละกอวันนี้ได้ทานสองอย่างเลย ใส่พริกแห้งลงไปสิบเม็ด แล้วก็ พริกจินดาสดสีแดงนะคะ ก็สิบเม็ดเหมือนกัน แล้วก็กระเทียมสามกลีบ ตำให้พอหยาบนะคะ ตำให้พอหยาบเหมือนเดิม แล้วก็ ใส่ ใส่ถั่วลงไปก่อนค่ะ ตำถั่วให้แตกก่อนนะคะ ถึงจะอร่อย ถ้าเราใส่ไปพร้อมมะละกอเลยเนี่ย ถั่วมันจะไม่แตกนะคะ ถั่วไม่แตกก็จะไม่อร่อย มันจะไม่เข้าเนื้อนะคะทุกคน ไปกลับหมูนิดนึง หมูกำลังจะสุกแล้วค่ะ พอดีเลย จากนั้นเราก็ใส่ ของมักของชอบปลาร้านี่เองค่ะ ใส่ปลาร้าลงไปหนึ่งทัพพี น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัว หนึ่งช้อนชา ไม่เต็มช้อน แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ ครึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาก็พอค่ะ จากนั้นก็โคเลให้น้ำตาลละลายนะคะ เอาสากกระเบือยียียีให้น้ำตาล ละลาย อันนี้ออกออกมานอกตู้เย็นแล้วจะง่ายหน่อย จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศเชอรี่ลงไปเลย แล้วก็มะนาวลงไป มะนาวใส่ทั้งเปลือกเลยนะคะ เรียบร้อย โคเล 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 สุดท้ายก็ ใส่มะละกอลงไปเลย อืม เข้าตาเลยอ่ะ เข้าตาแล้วหิวข้าวเลย หิวข้าวแต่ตากินก่อน หน้าตาสีสันจัดจ้านมากเลยทุกคน ดูค่ะ นี่ <laughs> ชิม จริงๆแล้วไม่ต้องชิม ก็คือรสชาตินี้พอดีเลยทุกคน เทใส่จาน หมูสุกพอดีเลย วันนี้จะทานกับแตงกวา มีผักสลัดเหลืออยู่ เอามาทานให้หมดเลยนะคะ หมูทอดแล้วก็ข้าวเหนียว เดี๋ยวจะออกไปเด็ดชะอมมาอีกหน่อยหนึ่งกับ กับยอดมะระนะคะ ยอดมะระขี้นก ฝนตกมากำลังงามเลยทุกคน นี่เลยค่ะ ต้นมะระขี้นก ยอดชะอมกำลังงามเลย เดี๋ยวจะออกไปเด็ดมานะคะ หมูสุกแล้ว โอ๊ยหมูสุกแล้วเราก็เร่งไฟไล่น้ำมันเลย หาที่คีบไม่เจอ ตักก่อนก่อนที่จะไหม้ แล้วก็สะเด็ดน้ำมันไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ปิดไฟ ปิด ไฟ หมูทอดเราก็ใส่ไว้ด้านข้างเลยค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะทุกคน ใครจะทานกับขนมจีนก็ได้หรือว่าข้าวสวยก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะทาน วันนี้จะทานกับข้าวเหนียวนะคะ ไปค่ะทุกคนไปทานส้มตำกัน ตำมะละกอผสมกับตำถั่วนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวร้อนๆ หมูชุบแป้งทอดนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ มื้อเที่ยง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอ ให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชม ขอไปทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ